เดี๋ยวส่งเข้าข่าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือข่าวของคูฮาร่านั่นเองกับกฎหมายเรื่องของมรดกทรัพย์สินต่างๆ
ได้ได้ได้ ครับ อืมอืม อ่ะยังไงบ้าง
รัฐสภาทางเกาหลีเนี่ยผ่านร่างกฎหมายนี้แล้วค่ะ ถือเป็นข่าวดีที่แฟนผลงานของคูฮาร่าดารานักร้องคนดังชาวเกาหลีใต้จากวงคาร่าที่เพิ่งครบรอบหนึ่งปีการจากไปของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อล่าสุดมีข่าวรัฐสภาแห่งชาติเกาหลีมีมติผ่านร่างกฎหมายคูฮาร่าอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งอย่างที่แฟนๆผู้ติดตามทราบว่าทางคูโฮอินพี่ชายของคูฮาร่ากำลังต่อสู้ทางกฎหมายกับผู้เป็นมารดาที่ยื่นฟ้องแบ่งมรดกของคูฮาร่าหลังการเสียชีวิตของลูกสาวโดยอาศัยข้อกฎหมายเดิมคือมรดกของบุตรที่เสียชีวิตไปก่อนจะตกเป็นของสมาชิกครอบครัวแต่พี่ชายของคูฮาร่าคัดค้านและยื่นคำร้องให้มีการทบทวนกฎหมายข้อนี้โดยให้เหตุผลว่าบิดาหรือมารดาที่ทอดทิ้งบุตรไม่ได้ทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตรไม่สมควรที่จะมีสิทธิ์ในกองมรดกจนเป็นที่มาของร่างกฎหมายคูฮาร่านี้ค่ะ ทั้งนี้หลังได้รับทราบข่าวดีพี่ชายของคูฮาร่าก็หวังว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายคนที่ประสบปัญหาเดียวกันในส่วนของเขาก็จะนำเอามรดกของน้องสาวไปช่วยการกุศลตามเจตนารมณ์ต่อไป